สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรากันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะมาตรงหน้าจอโทรศัพท์นะคะ ไม่รู้เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าเรามาทำอะไรนะคะ เรามาสอนวิธีการใส่ปกคลิปนะคะ คือเราสัญญากับคนที่ขอมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีเนาะก็ขอเวลาหน่อยนะคะพอดีปั่นงานอยู่นะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นการใส่ปกคลิปในโทรศัพท์นะ ก็อย่างแรกนะคะให้แต่งรูปอะไรให้เสร็จก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ค่ะ โคมนี่นะ ที่เราวงกลมไว้ให้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นะคะ เข้าไปเลย แล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะคะ ก็เข้าไปตรง YouTube นี่นะ คือว่าเรากดเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเป็นจุดเพราะว่าเราทำไม่เป็นนะ แล้วพอมันจะขึ้นหน้าแบบนี้มานะคะ ให้เราเข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้จุด3จุดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็มาตรงนี้นะคะ นี่นะ ขอเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะคะ ตรงนี้ แล้วกดเลยค่ะ มันจะขึ้นเป็นหน้าเหมือนเราเล่นในคอมเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขออนุญาตขยายให้ดูเนาะ นี่นะคะ เข้ามาตรง3ขีดตรงนี้นะคะ คือแบบถ้าเพื่อนๆงงๆก็บอกเราได้นะคะ ติชมได้เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ คือว่า เอาใหม่ เข้าใหม่ดิ เข้าไปที่ช่องของฉันนะคะ ช่องของฉันนะคะ เข้าไปเลย ก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ใครอยากสอนให้ทำปกคลิปก็ เอ้ยไม่ใช่ปกเนี่ยค่ะ ปก channel ก็ถามได้นะคะ แล้วก็ มาดูกันนะคะ ก็สมมุติว่าเราจะใส่ปกคลิปอันนี้นะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ นี่นะ แกะพัสดุน่ารักมากนี่นะคะ ของเรานะ ก็เข้าไปนะคะ แล้วก็ กดตรงนี้นะคะ นี่นะ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ขยายให้ดู ตรงนี้นะคะ นี่นะ ตรงที่ไม่เป็นดินสอนะคะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปในคลิปเราก่อนนะคะ แล้วค่อยกดดินสอนะ แล้วก็ขยายมาตรงนี้ค่ะ นี่นะกำหนดภาพขนาดย่อนะคะ ห้ามเกิน 2 MB นะคะ หรือว่า 2 MB นั่นแหละ ก็เข้าไปดูรูปเลยค่ะ จะเอาไหนเข้านะ ก็เราเอามาจาก Line Camera นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนะ คือมันโหลดอยู่สักครู่นะคะ คือว่ามันโหลดนานมากๆอ้อค้างเร็วๆรูปกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็ให้เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สมมุติว่าจะเอาเป็นรูปปกคลิปอันไหน แต่พัสดุเราจะถ่ายเอาสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนอีกรอบก็ได้ สมมติว่าเราแกะพัสดุแล้วก็ถ่ายสิ่งของของเรานะคะ อย่างเช่นจะถ่ายถ่ายอันนี้สมมติว่าซื้อมานะคะ แต่ว่าซื้อมานานแล้วนะ อันนี้เป็นปกคลิปนะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้อยู่ในขนาดประมาณนี้นะคะ เห็นนะ ประมาณนี้นะคะ อยู่ในขนาดประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็กด save เลยค่ะ กดเช็คถูกเลยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็กำลังอัปโหลดแล้วมาดูกันนะคะ ว่ามันได้หรือเปล่านะ ก็ถ้ามันจะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้เลยค่ะ นี่นะ ขยายไปขยายมาโยกนะ เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าเราไม่บันทึก ก็กดไปเลยนะคะ กดปุ๊บไปเลย มันก็แล้วก็รอ1วันนะคะ แล้วก็ปกตัวที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ปกที่เราใส่เข้าไปเนี่ยค่ะ มันก็จะมาขึ้นหน้าคลิปเรานะคะ ก็เราขออนุญาตไม่บันทึกนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราไปทำหน้าปกใหม่ก่อนเนาะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะกับการเปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนหน้าปกคลิปนะคะ คือง่ายมากใช่ไหมล่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว แล้วก็รบกวนเพื่อนๆนะคะ ไปกดติดตามนี่นะคะ IG นี้ด้วยนะคะ คือ IG หยก Squishy Shop นะคะ ก็เป็น IG ขายของเรานะคะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนพวกสกุชชี่นะคะ มีของแท้มือหนึ่งแล้วก็ของปล่อยเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมสั่งซื้อนะคะ ดีงามพระราม 8นะจ๊ะ ก็สำหรับนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ channel เราด้วยนะ บ๊ายบาย อ้าว ใครเนี่ย อาจจะ